วางทองหยอดไว้เยอะจัง
<laughs> วันนี้วันดีๆครับ วันจันทร์ที่สิบสองครับ มาทานข้าวบ้านพี่สัญญาพุทธซ้อนครับ แล้วก็นี่เลยฮะ เจอ พี่คนดังเมื่อวานเราไปทำบุญด้วยกันนะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปมาเยอะแยะเลย
ปลาเล็ก อืมปลาเล็กสายบุญด้วยกัน
อ่า ดีเลยรอผมเลย รอคนเดียวเลยอะรถตู้รอผมแค่คนเดียวเลย
โอ้ถ้าไม่ชอบนะโกรธเลยนะเนี่ย
อ่า
<laughs> มีแต่คนในรถชอบใจ <laughs> คอยพระเอก
ขอบคุณครับ วันนี้นะครับมา ทานข้าวมื้อใกล้ๆเที่ยงแล้วนะครับ ใกล้ๆเที่ยง เมนูมีปลาทูยักษ์ยักษ์ยักษ์ปลาทูแบบตัวใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ถูกใจจริงๆ ทอดมาโดยฝีมือพี่สั้นนะครับ แล้วก็มีแจ่ว แล้วก็มีผักเครื่องเคียง แล้วก็มีอะไรอ่ะ แจ่วปลาทูนะใช่ไหมใช่ไหมปนปนปลาทู นะครับ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า แหม่ น้ำพริกไส้ขาดอย่าลืม <laughs> อร่อยจริงๆ นะครับ อร่อยมากๆ ก็มาคุยกันมาสนทนากัน เมื่อวานเราไปทำบุญกันมาเก้าวัดนะครับ แล้วก็ พูดถึงความประทับใจมากมาย หลวงพ่อแต่ละวัดแต่ละที่นะครับรู้แล้วแต่ดีใจ นะครับ ที่เราชาวคณะนโมพี่สั้นนะครับพี่สัญญา นะครับนำทีม ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ไม่ท้อท้อเราก็จะมา มาทำบุญเราชอบมากเลยทำบุญสร้างบารมี นะครับ ต้องบอกว่า รอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่างๆวัดต่างๆที่เราไปทำบุญมาก็จะทยอยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากทุกท่าน ผมว่าความสุขความสบายใจ นะครับ เกิดขึ้นได้ ง่ายๆ เมนูอาหารอีสานจิ้มแจ่วปลาทูปลาล้านะครับ ผักสดก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แถมเราได้นั่งคุยสนทนากับคนที่ถูกใจรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ อย่างมีความสุข คุยอะไรก็มีรอยยิ้ม พูดอะไรก็มีรอยยิ้มกล่าวถึงใคร นะครับ เจ๊แดงเมื่อวานนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ กาแฟ แบ็คเคนยอนนะครับแหมพูดก็ อร่อยอร่อยนะครับ นะครับ ปกติไม่มีปัญญาไปซื้อกินนะฮะได้ได้ความเมตตาจากเจ๊แดงของเรานี่เองนะครับ และพี่ อีกท่านหนึ่งก็ให้ผมยืมหมวกนะครับเพราะว่าผมลืมหมวกไป ถ่ายภาพกลางวันแดดเปรี้ยงๆนี่หมวกช่วยได้เยอะทีเดียวครับท่านผู้ชมวันนี้ก็นำมาฝากคลิปนี้เพลินๆนะครับเพลินๆฝากตัวเองฝากทุกท่านด้วยนะครับความสุขหาได้ไม่ยากกับคนดีๆเรื่องราวดีๆวันดีๆนะครับ ฝากไว้ฝากไว้ทุกท่านมีความสุขอิ่มอร่อยกับเมนูนะครับชอบแบบไหนยังไงก็จัดไปจัดไปครับ ชอบแบบไหนก็จัดไปจัดไปมีความสุขโชคดีนี่ กำลังตักน้ำพริก นะครับ น้ำพริกไส้ขาด <laughs> อร่อยจริงอร่อยแต่ว่าเผ็ดนะอร่อยแต่ว่าเผ็ดก็ไป รับประทานที่บ้านหนึ่งถุงวันนี้ฝากไว้ครับมีความสุขโชคดีด้วยกันทุกท่านทุกท่านครับ
บอกมันมันหมดก่อนแล้วมีใครเขาตักใส่ถุงไหม
นะ เออ
ลืมเอามาเลยบอกตัก
แดง
ไอ้เจ๊ใหญ่เขาบอกหมูเขาก็มีแต่มากินของพี่ตั้นแล้วมันไม่เหมือนกัน
เขาพี่นั่งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกำลังดีอ่ะ
อ๋อพอดีกิน
แล้วกินอืม
มันไม่เหมือนหรอกเราใส่คอฟฟี่เมท
อ๋อ
น้องชายเราบอกว่าจะทอดหมูย่างหมูนะให้ขยำคอฟฟี่เมทสักช้อนหนึ่งแล้วก็ให้มันพักไว้คืนหนึ่งก็ได้ไม่คืนก็มันเนื้อก็จะเปื่อยนุ่มแล้วก็จะมัน
สูตรว่า อันนั้นสูตรเลยนะ
สูตร คอฟฟี่เมทเนี่ยแต่นมสดนมสดยังซื้อไปได้เลย
อ๋อ เนี่ย
อ่า ย่างเนื้อย่างอะไรอะเขาทำกันข้างนอกอ่ะ
อ๋อย่างเนื้ออ๋อไปทุบๆเอาเอาทิ้งไว้แล้วก็
ก็ถึงบอกไม่เหมือน
อ๋อ
ในห้องก็บอกกินน้ำพริกโอ้อร่อยพี่ชาติอร่อยแต่ถ้าใส่ปลาร้าแล้วไม่กินนะกินเข้าไปจนอิ่ม
อ๋อใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าโอเค
เฮียฮงกินจนอิ่มแล้วบอกถ้าใส่ปลาร้าไม่กินนะ
เออ
กินไปแล้ว
แล้วเฮียฮงได้กินปลาร้าไหมไม่ได้กินแต่ถึงยังไงไม่ได้กินปลาร้ามันก็กินกินไม่ได้ต้องรู้สึก
กินไปแล้ว สูดู
โธ่ เฮียฮงเออฉันทำมันลาวทำทำไมจะไม่ใส่ปลาร้า
ใช่
อันนั้นก็
เออ
กินไปแล้วไม่เป็นไรก็จบแล้วกินแล้ว
อืม
พ่อตายโจไงแล้วเขาไม่กินปลาร้าตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ได้ไอโจมาโจน้ำพริกไปกินนะยังไม่รู้ว่าใส่ปลาร้าเลยจนทุกวันนี้เขากินนะกี่ปีแล้วสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว เออ เราไม่ใช่ลาวอย่างนั้น ลาวอย่างนั้นเห็นไหมซื้อปลาร้าบองอะเห็นไหมมีแต่ชิ้นปลาร้าก้างปลาร้า
อืมค่ะ
ของเราไม่มี เคยมีไหมล่ะ ไม่มีหรอกเรายังไม่ฉีกเลยปลา เอาพี่ไม่ฉีกจริงๆนะส้มตำอะไรหลุดปลาร้าหลุดมาพี่ก็ยังไม่ฉีกตอนปลาร้านะ
อ๋อค่ะ อ๋อไว้นั่นชีวิตอีก
ลาวเอง
เป็นตัวตัว
เอาลืมน้ำแต้วน้ำให้สองขวดสิลูก
ขวดเดียวก็พอค่ะ
เอาขวดหนึ่งมา
ขวดเดียวพอน้องแต้ว
ไม่ไหนแล้วก็ดีใจ เออสมชายพูดดีเลยเนาะมาถามเราว่าอาจารย์เอาไงค่ารถค่ารถเท่าไหร่สองพันอ่ะ
อืม
เนี่ยเอาให้เขาเลยให้ตะเจกเขาเลยสองพันค่าน้ำมันรถไปถึงเขาคืนเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันอยู่ในเราพันห้า
เอาขวดเดียวพอลูก ไม่ได้ของคุณ ประหยัด <laughs> สองคน
อ๋อ
อยู่ในเราพันห้าใช่ไหม
น้ำพริก
พูดดีเลย
กะปิก็อร่อยแล้วปลาดำอ่ะ
แบบ อาจารย์
ลองเลย
หวานไป ใช่ไหม แต่กล้วยปลามัน
พี่เอสชอบหวานนะดิ
ไม่ใช่ปลามันชอบหวานไป
พี่เอสชอบหวาน
เขาว่าส่งไอ้ไลน์ส่งอะไรไปให้นี่คุยกับแอดอยู่ไงเนี่ยแอดมา เนี่ยเขาถ่ายอะไรอยู่เนี่ย อ่าเขาบอกสมชายดูแล้วหน้าตาเขาเป็นคนใจดีนะเนี่ยจะเป็นเสียใจดีแล้ว
พี่จันใครใครย่าง <laughs> ย่างกล้วยไว้อะ
<laughs> มากิน
โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่สมชาย
นี่ไงเขาบอกว่า
มะขามเทศลูกกินกับภรรยาโอ้โห
พอดีฉัน ไอ้นั่นรับจากไอ้สมชายมาก็ให้แอดเลยไงซื้อมะขามเทศแอดแต่เขาใจดี คบกันมายี่สิบสามสิบปีแล้วไง นี่เขาก็มาพูดอยู่เนี่ยว่าโอ้เฮียสมชายเขาใจดี
มะม่วงเลย
เขาบอกโอ้ดูหน้าตาเขาได้เป็นคนใจดีอยู่แล้ว
มะม่วงมะม่วง
อืม เอามาอ่าบอกว่ามากับน้าบัวรู้จักกับน้าบัวแล้วไปด้วยกันศรีสะเกษ
อืมอร่อยมาก
นั่งกินข้าวอยู่อ่าเดี๋ยวทีนี้ก็จะได้ไปร่วมบุญกันเนาะ
นี่กล้วยนี่นะ กล้วย
อ่านี่ก็เมื่อยน่าดู <laughs> แดดมันร้อนเมื่อวานจะเป็นลมไงมันร้อนจัด
กล้วยน้ำว้า